สวัสดีครับก้าวหน้า จ.นพรัตน์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จ.นพรัตน์ครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ยค่ายนี้
สุราษฎร์ครับ
อยู่สุราษฎร์เลย และอยู่ที่นั่นมีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมแล้วบ้างครับ
เด่นมีชัยเล็กครับ
แล้วเพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายด้วยกันใช่ไหมตอนนี้เราอายุ
13ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
157ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
43ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับจอมโหดนะ เคยต่อยเขาไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ
เคยยังไม่เคยเลย ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมการต่อยเขายังได้ดูยังเขามวยสไตล์
ครับ บัว
วันนี้มาเจอเขานะ วางเกมวางแผนไงดี
ต่อยเรื่อยๆ
ตามสไตล์เรา เดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธขึ้นเวทีเนาะ ล่าสุดต่อยไหนไว้ครับ
ที่ ชุมพรครับ
ช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างต่อยครับ
เวทเท่าไหร่
39ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะมา วันนี้มารังสิตนี่เลย เคยมาต่อยรังสิตยัง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเนาะ ตื่นเต้นไหม
เป็นครับ
ไอ้ตอนเย็นทำตื่นเต้นนะ วันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
39ครับ
39 ถ้าเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาพอดีครับ
มาพอดีมาสบายเลย ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100%ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
21 ครั้งครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
เด็กสุราษฎร์อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวสุราษฎร์เชียร์ผมด้วยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะฝากนะ
ครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ